سبحانك.
حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله صل وسلم
ช่วงครัวฮาลาล สนับสนุนโดย
يا الله على محمد رسول الله.
ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง และซอสปรุงรสตราฉลากทอง
حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله صل وسلم.
น้ำมันพืชมรกตไลท์ น้ำพริกอาริยา ท่านผู้ชมคะ ไก่เขย่าเป็นเมนูทานเล่นทานเพลินค่ะ วันนี้ช่วงครัวฮาลาลจึงขอเสนอปีกไก่เขย่าแป้งกรอบบางนะคะ อมน้ำมันน้อยที่สุด เพราะว่ามีท่านผู้ชมที่ชอบทานของทอด แต่กลัวอ้วนก็มีอยู่ส่วนหนึ่งนะคะ ตอนนี้เรามาดูส่วนผสมเลยนะคะ ก็จะใช้ปลายปีกไก่นะคะ 1 กิโลกรัม น้ำปลา 3 ช้อนโต๊ะ แป้งทอดกรอบสำเร็จรูป 1 ถ้วยตวง พริกไทยขาวโขลกละเอียด 1 ช้อนโต๊ะ น้ำมันพืชค่ะ แล้วก็ให้ใส่ผงชีสบาร์บีคิวพิซซ่าก็ได้นะคะ วิธีทำค่ะ ให้ล้างปลายปีกไก่นะคะให้สะอาด
Ramadan has come and gone, Eid has dawned upon us. Thank you, Allah, for this
แล้วนำไก่ลงไปหมักกับน้ำปลา
time of happiness, a time of joy. Thank you, Allah, for this
แล้วก็พริกไทย
Eid Sa'id,
ผสมให้เข้ากันเลยนะคะ
يوم جميل عيد سعيد
หมักทิ้งไว้ประมาณสัก 15 นาทีค่ะ
يوم فرحان
หมักเสร็จแล้วก็ตามด้วยแป้งทอดกรอบคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ
Muslims unite to worship Allah. It's a time of brotherhood, a time of peace. Muslims are singing praises to Allah.
จากนั้นนะคะจึงนำไก่ลงไปทอดให้กรอบจนเหลืองนะคะ
La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Families are gathering, remembering Allah, and that His love is the greatest by far. All praise for you, Allah, all thanks to you. The joy
เสร็จแล้วค่ะ ตักขึ้นมาให้สะเด็ดน้ำมัน
عيد سعيد يوم فرحان يوم جميل عيد سعيد عيد سعيد يوم جميل يوم فرحان.
แล้วจึงนำปลายปีกไก่ที่ทอดเสร็จแล้วให้ใส่ภาชนะนะคะ
This day of peace did only you make for those who believe. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
แล้วก็ให้ใส่ผงบาร์บีคิวหรือผงชีสหรือพิซซ่าก็ได้นะคะ
Wallahu Akbar, Allahu Akbar, أكبر ولله الحمد.
ปิดฝาแล้วก็เขย่าให้เข้ากัน
يوم جميل عيد سعيد عيد سعيد يوم جميل يوم فرحان عيد سعيد عيد سعيد يوم
แล้วจึงพร้อมเสิร์ฟนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ รับประทานกับข้าวเหนียวหรือว่าข้าวสวยหรือจะทานเป็นของว่างก็ได้นะคะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
سعيد يوم فرحان يوم جميل عيد سعيد عيد سعيد يوم جميل يوم فرحان عيد سعيد. All over the world under the big blue sky, Muslims unite to worship Allah. It's a time of brotherhood, a time of peace.
ท่านผู้ชมคะ เวลาในช่วงครัวฮาลาลวันนี้หมดลงแล้วค่ะ พบกันใหม่วันจันทร์หน้านะคะ ตี 4:30 ถึงตี 5 ค่ะ
لا إله إلا الله والله أكبر الله.